เด in so ี๋ยวนี้เรามาตัดผมนะครับช่วงช่วงโควิดแบบนี้เราก็ไม่ควรไปตัดผมข้างนอกว่นน้เดี๋ยวช่องจะตัดผมให้เดียอ่ะนั่งตรงครับแล้วก็ตัดเดี๋ยวก็ไม่รอกอยู่เฉยแป๊บเดียวจกระตี เดี๋ยวอย่าเพิ่งรูปถ <letter. S 1> ้าูถ yes. okay. ูเดี๋ยวมันจะคันเลยลูกปออ่ะอาหลับกไตัดไม่ได้ตัดไมดมครับไม่ทำไมครับก็มันแสบตาตับตาแสบตาเหรอครับเคยตัดแล้วหรอครับเสบตาไมแผมดี๋ยวไปรูปผม 어, 나 아, 나나 네. 찬. 오이, 나의 창! 오이, 나의 창이 뭐 มาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยไปยืนไปยืนโชว์ผมใหม่หน่อยเร็วนี่ทรงนี่คือทรงอะไรกรุงรังพ่อเขาเรียกว่าทรงประหยัดก็คือสากลทรงทรงอะไรทรงประหยัดเออหารหน้ามาหาคุณแม่นิดนึงไหนขอดูนิดนึงไปแล้วครับต่อไปครับต่อไปเป็นลูกค้าคนต่อไปนะครับ แล้วเหรออ้าวมีเดี๋เจ็บไม่ตัดให้แล้วครับไปไปอ้าวอ้าวนไลูกม่ทำไมเจ็บอะนะขาไอ้าวทง h no ทไงอวิววิวระวังกันลูกมไม่ตัดแล้วไม่ตัดไม่เชื่อฟังช่างอะ โหหล่อแล้วออนีกนงหั้าวหิมนาไม่ได้ไม่ได้หล่ออยังครับหล่อไหมครับ